คลิปนี้ครับเป็นการรีวิว Cristiano ronaldo ปี Euro 24 บวก ห้า จากประสบการณ์การเล่นมาทั้งหมด ห้าสิบ เกม ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งพี่โดปีนี้ครับมีค่าพลังอยู่อันดับที่ สี่ จาก สี่สิบเอ็ด ปีของพี่แกเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆของปีนี้เนี่ยก็คือเป็นปีที่มีโอกาสค่าพลังจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบหก เลยครับถ้าเกิดพีโดตัวจริงอะนะพาทีมชาติโปรตุเกสไปถึงรอบชิงชนะเลิศของ Euro สองพันยี่สิบสี่ ได้ แล้วก็เช่นเคยครับ หัวข้อทั้งหมดที่ผมจะรีวิวมีอยู่ เจ็ด หัวข้อด้วยกัน เรามาเริ่มกันที่ speed test กันครับ ก็มี test วิ่งปกติกับวิ่งแบบแตะบอล ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกข้อมูลเบื้องต้นของพี่โดสักเล็กน้อยเช่นเคยครับ ก็พี่โดปี Euro สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซน น้ำหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม รูปร่างปกติใส่ไข่ครับ ถนัดเท้าขวา ห้า เท้าซ้าย ห้า แล้วก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยครับ ก็คือปีที่มีน้ำหนัก แปดสิบห้า เนี่ยจะมีแค่ ห้า ปีเท่านั้นครับ ได้แก่ปี ยู ที ยี่สิบสี่ ที วาย ยี่สิบสาม Live ยี่สิบสาม พี แอล แล้วก็ปีนี้ครับ และในส่วนของค่าพลังความเร็วที่บวก Full Team แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ เช่นเดียวกับสปีดต้นเลยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เช่นกัน และผลออกมาแล้วครับ ในการวิ่งปกติทำเวลาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองสอง วินาทีครับ แล้วก็การวิ่งแบบแตะบอลไปข้างหน้าเนี่ยทำเวลาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า วินาทีครับ ก็ถ้าเกิดดูจากสถิติคลิปก่อนของฮาแลนด์ปี เอฟ ซี บวกห้าเนี่ยซึ่งฮาแลนด์ปี เอฟ ซี เนี่ยจะมีรูปร่างน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ค่าพลังที่มากกว่าพี่โดในทุกๆด้านเลยนะ แต่พี่โดในปีนี้ก็ทำความเร็วได้สูงกว่าฮาแลนด์ครับ ซึ่งความเร็วที่สูงกว่านั้นสูงเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินั่นแหละครับ แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง แล้วก็การแตะบอลเนี่ยพี่โดก็ทำได้ดีกว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีครับ ก็มากกว่าแค่เสี้ยววินาทีเหมือนกันครับ ก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่ารูปร่างของนักเตะเนี่ยก็มีผลกับความเร็วเช่นกัน ซึ่งในความเร็วและสปีดต้นประมาณนี้ของพี่โดเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งหนีตัวประกบในจังหวะทะลุช่อง หรือจังหวะที่มีพื้นที่ให้วิ่งยาวๆได้ดีเลย แต่ถ้าเกิดตัวประกบของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเห็นเราวิ่งแล้ว แล้วก็เริ่มวิ่งมาพร้อมกับเราเนี่ยพี่โดจะวิ่งฉีกแบบให้หลุดเลยเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างยากครับ ซึ่งแน่นอนครับก็ต้องแก้ปัญหาตรงที่การใส่โค้ด First Touch เท่านั้นครับ เพราะว่าพอใส่แล้วเนี่ยพี่โดถึงจะสามารถมีจังหวะวิ่งฉีกหรือว่าวิ่งกระชากพลิกบอลหนีตัวประกบได้ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนเลย มาต่อกันที่เรื่องของการยืนตำแหน่งและก็การหาช่องกันครับ การยืนตำแหน่งในเกมรับเนี่ยในจังหวะที่ป้องกันลูกเตะมุมจากฝั่งตรงข้ามพี่โดเนี่ยมักจะอยู่ในกรอบเขตโทษรอหม่งแย่งบอลกับฝั่งตรงข้ามครับในการเล่นเกมรุกพี่โดเนี่ยจะเป็นนักเตะสไตล์วิ่งหาช่องเลยครับพอกองกลางเราได้บอลปุ๊บเนี่ยพี่โดกวักมือเรียกหาบอลตลอดแทบไม่มีจังหวะที่ขี้เกียจเลยครับและจุดเด่นหลักๆของพี่โดปีนี้เลยเนี่ยก็คือการหาพื้นที่ว่างครับตรงไหนที่มีพื้นที่ว่างและไม่มีตัวประกบพี่โดเนี่ยจะวิ่งไปอยู่ตรงนั้นเสมอเลยไม่ว่าจะระหว่างกองกลางกับกองหลังฝั่งตรงข้ามหรือว่าพื้นที่ตรง half space พี่โดเนี่ยก็จะวิ่งสอดโผล่มาตลอดเลยทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นพี่โดได้ง่ายมากๆแต่มันก็เป็นดาบสองคมเช่นกันครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่โดไม่ได้วิ่งสอดมาจบสกอร์อย่างเดียวบางทีก็วิ่งมารับบอลด้วยถ้าในทีมเนี่ยไม่มีตัวจบสกอร์คมๆเช่นในคลิปนี้ที่ full โปรตุเกสเนี่ยนอกจากพี่โดก็ไม่มีนักเตะคนไหนที่จบสกอร์โหดๆเลยทำให้ยิงประตูไม่ค่อยได้ครับซึ่งผมก็ลองหาวิธีแก้แล้วนะที่จะไม่ให้พี่โดเนี่ยวิ่งมารับบอลบ่อยแบบนี้นั่นก็คือการปรับเทคนิคให้พี่โดเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางสนามครับแล้วก็ตั้งเทคนิคไอ้สีแดงเนี่ยให้หาช่องการปรับแบบนี้ก็จะช่วยให้พี่โดเนี่ยหาพื้นที่แถวๆตรงกลางแล้วก็บริเวณหน้าเป้ามากขึ้นจะช่วยลดการวิ่งมาต่อบอลได้ครับ ในหัวข้อถัดไปครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของกองหน้าเลยนั่นก็คือการจบสกอร์นั่นเองซึ่งผมก็จะขอแบ่งเป็นสามเรื่องหลักๆเช่นเคยนั่นก็คือการยิงในกรอบเขตโทษการยิงนอกกรอบเขตโทษแล้วก็ฟรีคิกครับเริ่มกันที่การยิงในกรอบเขตโทษกันจุดที่เตะตาของผมเลยก็คือค่าพลังจบสกอร์ที่บวก full team แล้วของพี่โดปีนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเลยนะครับคือมันเยอะมากๆแต่ในการยิงแบบปกติเนี่ยกลับไม่คมเท่ากับค่าพลังที่มันเขียนไว้เลยครับบอลมันพุ่งแต่ว่าไม่ค่อยเข้ามุมครับคือหลายๆจังหวะเลยผมยิงยัดเสาแรกนะโดนเซฟบ่อยมากครับหรือจะเป็นการยิงแบบเล่นทางไปทางเสาสองเนี่ยก็ติดเซฟเหมือนกันครับซึ่งมันแบบเออค่าพลังหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วเนี่ยมันควรจะมีความแบบโกงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เรารู้สึกว่าเออให้มันเหมาะสมกับค่าพลังหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันกลับมาดีตรงการยิงแบบ low driven shot ครับเรียกได้ว่าคนละเรื่องเลยบางทีเนี่ยยังไม่ได้แบบตั้งหลักดีๆเลยอ่ะก็ยิงเข้าครับคือบอลเนี่ยมันพุ่งลอดผู้รักษาประตูไปเลยครับก็ถือว่าโอเคไว้ใจได้ละไม่ติดใจก็ได้อะไรอย่างนี้ส่วนในการปั่นเนี่ยก็ทำได้ดีครับน้ำหนักบอลดีโค้งพุ่งเข้ามุมแต่อาจจะต้องตั้งหลักดีๆหน่อยครับถ้าแบบว่ายังกดวิ่งอยู่หรือว่าฝืนยิงแบบหลักไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดกรอบครับหรือว่าบอลไม่มีทรงเลยก็เป็นไปได้แล้วก็ในเรื่องของการหม่งกับการวอลเล่เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของพี่โดปีนี้เลยก็ว่าได้จังหวะการ take ตัวเนี่ยบอกเลยว่าโกงมากๆครับบางทีกระโดดแบบไม่มีหลักเนี่ยก็ขึ้นหม่งได้แบบดื้อๆก็มีแล้วก็หม่งแรงซะด้วยแล้วแถมเข้ามุมอีกก็คือไว้ใจได้แน่นอนเรื่องหม่งของพี่โดปีนี้ ส่วนการ volley เนี่ยก็ตึงๆเลยครับ จังหวะวิ่งมาซัดเต็มข้อบอลแรงพุ่งเสียบมุม แทบไม่มีลูกที่จะหลุดกรอบเลย ส่วนมากก็จะโดนแบบ super save อะไรเงี้ยเนาะ ส่วนความถนัดของเท้าเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ยิงได้ทุกมุมทำให้เล่นง่ายมากๆ มาต่อกันที่การยิงเต็มข้อนอกกรอบครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆกับปีนี้อยู่นะครับ บางทีก็ยิงแรงบอลพุ่งเข้ามุมแบบสวยจะจัดเว่อร์ๆเลย แต่บางทียิงออกไปบอลแผ่วปลายครับ หรือบางทีบอลพุ่งแบบเอื่อยๆก็มีครับ มันแอบต้องลุ้นทุกครั้งที่เรายิงไกลเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ก็เลยเออแอบติดใจตรงนี้นิดหน่อยนะครับส่วนการปั่นนอกกรอบเนี่ยก็พอๆกันแหละครับ หรืออาจจะหนักกว่าก็ได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีความโค้งหรือความคมเลยครับ รวมถึงความแรงด้วย เรียกได้ว่าหวังผลได้ยากมากๆ บางทีลูกไหนชัวร์ๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยครับ ส่วนมุมอื่นๆ เช่นตรงกรอบขอบเขตโทษออกมาไกลๆหน่อยเนี่ยก็แทบไม่ได้ลุ้นเลยครับ และสุดท้ายของการยิงครับก็คือการยิงฟรีคิก ถือว่าได้ลุ้นทุกลูกแน่นอนครับ บอลแรงเข้ามุม แล้วก็ถือว่าฝากฝังได้เลย ต่อไปครับเรื่องของการส่งบอลเรื่องของการส่งสั้นไม่มีปัญหาเลย ต่อบอลเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยม ส่งไม่มีเบี้ยวเลยครับ แล้วก็ส่วนของการแทงบอลต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ดีมากๆ น้ำหนักบอลพอดีทุกอย่างเลย perfect สามารถเอาพี่โดเนี่ยไปเล่นแบบเป็นตัวดึงตัวประกบ แล้วก็คอยมองหาช่องเพื่อแทง killer pass ให้เพื่อนเข้าไปยิงประตูก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็การเปิดบอลเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเช่นกัน จะเปิดแบบปกติ เปิดเลียด เปิดโด่งก็ทำได้หมดเลยครับ ขนาดทีมนี้เนี่ยที่ full โปรตุเกสไม่ได้มีนักเตะที่มงดีๆ หรือว่าเป็นนักเตะที่เข้าฮอตแบบจัดๆนะพี่โดยัง assist ขนาดนี้เลย ถ้าเกิดมีนักเตะที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเข้าฮอตเนี่ยบอกเลยว่ามันแน่นอนครับ เรื่องต่อไปครับคือการเลี้ยงบอลและความคล่องตัว ก็ถือว่าเป็นปีที่ใช้งานได้ดีเลยครับ จังหวะการหันหน้าหันหลังกับการพลิกตัวจากข้างหลังไปข้างหน้า อาจจะติดหน่วงๆนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับอืดตอนบังคับเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังตามนิ้วอยู่ ส่วนการเลี้ยงบอลการไปกับบอลเนี่ยค่อนข้างเร็ว แต่ก็ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น อาจจะเพราะว่าไม่มีพลังแฝงอย่าง Speed Dribbler เลยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าโดดเด่นกว่าปีอื่นๆ ส่วนจังหวะการวิ่งไปกับบอลแล้วก็ขยับเปลี่ยนทิศทางทันทีเนี่ยจะมีการเสียจังหวะอยู่บ้างครับ ส่วนระยะการสัมผัสบอลเนี่ยก็ปกติดี ไม่มีแตะบอลยาวหรือแตะบอลลั่นเลย แล้วก็ skill move เนี่ยก็ค่อนข้างดีพลิ้วเลยครับด้วย skill ห้าดาวเนี่ยก็สามารถเล่นท่าได้เกือบทุกท่า สามารถเอาตัวรอดได้สบาย โดยเฉพาะเวลาดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยถือว่าได้เปรียบสุดๆเลย แล้วก็ movement เนี่ยไม่ช้าไม่อืดเลยนะ ค่อนข้างเร็ว แต่การออก action skill ยากๆ อย่างพวกแบบเบอร์บาตอฟ turn กับซีดาน turn เนี่ยอาจจะมีแอบหนืดๆจะช้านิดๆหน่อยๆ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ไม่น่าเกลียดเลยครับ ต่อไปครับเรื่องของเกมรับถือว่าก็ยังทำได้ดีเช่นเคยครับ ข้อดีเลยก็คือพี่โดเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์ที่ขยันวิ่งไล่บอลครับ ถึงจะแย่งบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็สามารถที่จะวิ่งเข้าไปสกัด เข้าไปกดดันฝั่งตรงข้ามให้เสียจังหวะได้เป็นประจำ ซึ่งไม่จำเป็นต้องตั้งเทคนิคให้ลงมาช่วยเกมรับเลยพี่โดเนี่ยก็วิ่งไล่ขยันสุดๆครับมีแค่เรานี่แหละต้องห้ามพี่โดวิ่งโดยการตั้งเทคนิคให้พี่โดเนี่ยรออยู่ข้างหน้าครับ และเรื่องสุดท้ายครับ ความแข็งแกร่ง จังหวะเบียดชนต่างๆเนี่ยพอจะสู้ได้บ้างครับ แต่ไม่ถึงกับว่าเป็นนักเตะสายแข็งโป๊กนะ จะเป็น feel แบบเก่งลูกถูไถซะมากกว่า จังหวะการเบียดชนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับเหลี่ยมบอลในจังหวะนั้นๆเลยครับ ถ้าเกิดเหลี่ยมไหนที่พี่โดชนะก็หลุดเลยอะไรประมาณนั้น ส่วนการบังบอลเนี่ยก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง สามารถบังบอลหรือว่าฝากบอลรอเพื่อนเติมได้ แต่จะบังได้ไม่นานนะ เพราะว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขากดกระแทกเข้ามาเนี่ยก็เสียหลักได้ง่ายพอสมควร ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมีพลังแฝงพุ่งล้มทำให้เรียกฟาวล์ได้ ถือว่าได้ยิงฟรีคิกกับจุดโทษเยอะกว่าปกติพอสมควรเลยครับ โอเคครับ งั้นเราก็มาสรุปกันสำหรับพี่โดปี Euro สองพันยี่สิบสี่บวกห้า ปีนี้ ซึ่งผมมองว่าพี่โดก็ยังเป็นนักเตะที่ครบเครื่องเช่นเคยครับ แต่ถ้าเกิดจะให้บอกจุดเด่นของปีนี้จริงๆเนี่ยผมว่าก็คือการหาช่องกับการส่งบอลครับ ส่วนจุดที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องของการยิงครับ ก็อย่างที่บ่นๆไปนะครับ แต่จริงๆมันก็ยิงดีแล้วนะ แต่ด้วยเรื่องของค่าพลังการยิงที่ให้มาค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้สักหน่อยไหมอะไรประมาณนี้ แต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีตอนที่มีการอัพค่าพลังแล้วพี่โดเนี่ยอาจจะยิงคมขึ้นก็ได้ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบพี่โดเนี่ยปีนี้ก็ถือว่าเล่นได้ครับไม่ผิดหวังแน่นอน หรือใครที่กำลัง full team แมนยูมาดริดยูเว่หรือ full meta จัดพี่โดปีนี้ได้เลย แล้วก็หากองหน้าที่จบสกอร์โหดๆเนี่ยมาคู่กับพี่โดบอกเลยว่ามันแน่นอนครับ แล้วก็แผนการเล่นที่ผมใช้ในคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณ สอง แผนครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปใช้กันได้ ผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเป็นตัวประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับ คลิปนี้จบแล้วครับผม